สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของคำวิเศษกันนะคะก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนเรามารู้ความหมายของคำวิเศษกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคำวิเศษหมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายกริยาทำหน้าที่เป็นวิเศษวลีปรากฏหลังคำกริยาหากเป็นกริยาอกรรมก็ปรากฏต่อกันไปแต่เมื่อไรที่เป็นกริยาสกรรมก็จะปรากฏหลังกรรมนั่นเองค่ะจำง่ายๆคือคำวิเศษนี่คือคำขยายนั่นเองนะคะขยายอะไรขยายชนิดของคำนั่นเองค่ะหรือทำให้ใจความนั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปมาดูชนิดของคำวิเศษที่เราจะเรียนในชั้นป .4 นะคะแบ่งย่อยเป็น4ชนิดนั่นเองลูกได้แก่ 1. คำวิเศษสามัญ 2. คำวิเศษขยายเฉพาะ 3. คำวิเศษแสดงคำถามและสุดท้ายค่ะ 4 คือคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะก็คือคำวิเศษสามัญนั่นเองคำวิเศษสามัญเนี่ยเป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายคำกริยาโดยทั่วไป คำกริยาโดยทั่วไปคืออะไรอะคะคำกริยาทั่วไปอย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วก็คือคำกริยาหมายถึงเป็นการกระทำของคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกริยาทั่วไปคืออะไรกินนั่งนอนเดินดื่มเนี่ยแหละค่ะคำพวกนี้คือคำกริยาทั่วไปทีนี้มาดูตัวอย่างใน4ประโยคที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นประโยคแรกคือน้องนอนแล้ว 2. เขาขยันที่สุด 3. ถนนสายนี้ตรงตลอดสาย 4. นกบินสูง มาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลยค่ะ คำว่าน้องเนี่ยเป็นประธานของประโยคใช่ไหมคะลูกต่อไปนอนคือกริยาต่อไปค่ะคำว่าแล้วคืออะไรคะคำวิเศษซึ่งมาขยายอะไรคะมาขยายคำว่านอนนี่แหละค่ะคำว่านอนคือกริยาทั่วไปนั่นเองค่ะมาดูอีกประโยคที่2กันบ้างนะคะเขาขยันที่สุดเหมือนเดิมเลยค่ะเขาเป็นประธานของประโยคกริยาก็คือขยันส่วนคำว่าที่สุดก็คือคำวิเศษซึ่งมาขยายคำว่าอะไรคะขยันก็คือคำกริยาทั่วไปนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูคำวิเศษชนิดที่2กันเลยนะคะคำวิเศษชนิดที่2คือคำวิเศษขยายเฉพาะนั่นเอง คำวิเศษขยายเฉพาะเป็นคำวิเศษที่ใช้ทำหน้าที่ขยายกริยาคำใดคำหนึ่งนะคะโดยเฉพาะคำวิเศษประเภทนี้เนี่ยจะแสดงลักษณะเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งของกริยาอาการนั่นเอง ครูตั๊กจะยกมา4ประโยคนะคะอย่างเช่นอะไรแสดงกริยาอาการอย่างเช่นแดงแจ๋ ขาวจั๊ว ดำปี คมกริบ ยาวเฟื้อย แหลมเปียบ นี่แหละค่ะคือคำวิเศษขยายเฉพาะถ้าเกิดบอกว่าแดงแจ๋จะแดงเฉยๆก็คือแดงธรรมดาใช่ไหมลูก ถ้าเกิดบอกว่าแดงแจ๋เมื่อไหร่เนี่ยคือแดงมากถึงมากที่สุดใช่ไหมคะ เหมือนตูดลิงเลยก็ว่าได้นะต่อไปไปดูที่ประโยคที่คุณครูนำมาให้ดูกันเลย น้องปั้นขนมบัวลอยจนกลมดิก เขาแต่งหน้าจัดจนแดงแจ๋เชียว พ่อลับมีดจนคมกริบสุดท้ายน้องนั่งซึมกระทือนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือคำวิเศษขยายเฉพาะนั่นเองนักเรียน มาต่อที่ชนิดที่ 3 กันเลยค่ะนักเรียนในชนิดที่ 3 คือคำวิเศษแสดงคำถาม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปริจฉาวิเศษค่ะฟังอีกรอบนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปริจฉาวิเศษค่ะมาดูความหมายของคำวิเศษแสดงคำถามกันเลย คือคำวิเศษที่ใช้แสดงคำถามเกี่ยวกับการกระทำว่ากระทำไปเพราะเหตุผลอะไร หรือเพื่อวัตถุประสงค์อะไร กระทำลงไปเวลาใด กระทำไปในลักษณะใดนั่นเองค่ะมาดูตัวอย่างที่คุณครูตั๊กจะยกตัวอย่างอีก 4 ประโยคเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่น 1. เหตุใดจึงเกิดน้ำท่วมทุกปี 2. เขาจะมาเมื่อไร 3. เพราะอะไรเธอจึงสอบตก และสุดท้าย 4. เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแน่นอน ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือ การแสดงคำถามเราต้องมีผู้ตอบกลับมาด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประโยคแรกเนี่ยที่คุณครูตั๊กเนี่ยไฮไลท์เป็นสีแดงไว้เนี่ยคำว่าเหตุใดในประโยคเนี่ยเป็นคำวิเศษแสดงคำถามนั่นเองเขาเหตุใดเขาอยากรู้เนี่ยว่าจึงเกิดน้ำท่วมของทุกปีนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูชนิดสุดท้ายกันเลยนะคะ คือชนิดที่ 4 นั่นเองค่ะ คือคำวิเศษบอกเวลาค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาลวิเศษณ์นั่นเองค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาลวิเศษณ์นั่นเองค่ะมาดูความหมายของคำวิเศษบอกเวลากันเลยนะคะคำวิเศษบอกเวลาคือคำวิเศษที่ใช้เพื่อบ่งบอกเวลา ที่เกิดเหตุการณ์หรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างที่บอกเวลา อย่างเช่น กลางคืน กลางวัน ดึก พรุ่งนี้ เมื่อวาน มะรืนนี้ เช้า สาย บ่าย ค่ำ เย็น หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่บอกถึงเวลานั่นเองมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกก็คือ เขาจะไปเชียงรายพรุ่งนี้ คำว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรคะเป็นการบอกเวลานั่นเองค่ะต่อไปนักกีฬาวิ่งกันตอนเช้า ต่อไปค่ะคุณพ่อกลับบ้านดึกและสุดท้ายประโยคสุดท้ายคือถนนสายนี้รถติดตอนกลางวัน จากในประโยคแรกประโยคที่2ประโยคที่3และประโยคที่4ที่คุณครูให้ดูนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำที่ครูไฮไลท์สีแดงเนี่ยแต่ละประโยคมันคือคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ที่เราเรียนในเรื่องของคำวิเศษนั่นเองนะคะ ครูตั๊กก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูในสไลด์แรกตั้งแต่แรกเลยนะลูกนะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะในเล่มหลักภาษาซึ่งเป็นเล่มสีเหลืองนั่นเองค่ะทำตั้งแต่หน้าที่35และ37นะคะอ่านโจทย์ให้ละเอียดนะคะแล้วค่อยลงมือทำนะลูกนะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำอย่างตั้งใจนะคะทำให้ถูกต้องทุกข้อนะลูกนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ